โคตรลองดูดีๆไอ้แบบว่าลายเหมือนกันเลย แต่ราคานั้นต่างกันมากช้างด่างขาวกับพาเลโซลายเหมือนกันเยอะการไม้ขึ้นอยู่กับ demand และ supply นะทุกคนต้นที่เรามีอยู่อันแก่นะทุกคนขาดสารอาหารเนื่องจากโดนไม้ใหญ่เจาะเกิดกิเลสอยากได้ต้นใหญ่ๆมาไว้ประดับเป็นเจ้าฟิโลหูช้างด่างขาวหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ยอดหรือไม้ต่ออันนี้ก็ดูไม่เป็นเหมือนกันสามต้นก็ประมาณสี่ห้าใบแต่รากนี่คือนั่นซึกแกะไม่ออกเลยแกะรากอากาศมาสองสามเส้น นี้เราว่าก็น่าจะมีประมาณสองปี นี่เป็นคลิปรวมไม้สะสม เป็นกุ้งด่างนะกันคือสภาพขาดสารอาหารทำให้ลำต้นเจือนอันนี้ก็เป็นกุ้งน้อยอีกต้นอันนี้เราฉ่ำน้ำไว้รากหวีสปอร์ของต้นไม้ก็งอกออกมาแล้วมามาทุกคนอย่าเราแกะให้ดูก็เหมือนเดิมนะครับเกิดกิเลสก็เลยต้องจับขับทำไมเป็นกุ้งด่างประมาณสี่ใบคนขายบอกมีตำหนินิดหน่อยฉ่ำน้ำด่างบริเวณที่ด่างและผิวของใบจะบางมากเวลารดน้ำเยอะๆต้นไม้แต่ระบายน้ำไม่ทันทำให้ใบเน่า ก็จัดไปอย่างละหนึ่งเป็นกุ้งด่างหนึ่งแล้วก็ฟิโลหูช้างด่างขาวหนึ่ง ออกมาเป็นอาโบที่เราปลูกไว้ประมาณหนึ่งปีที่แล้วอันนี้เป็นแฟ้มภาพนะทุกคนประมาณปีหกห้า ปลูกไว้หนึ่งปีการเจริญเติบโตก็เฉลี่ยเดือนละใบส่วนใหญ่เขาจะล่อรากและตัดยอดกันนะทุกคน แต่ของเราจะใช้เทคนิคตัดโคนนะทุกคนได้เอาต้นแม่มันไปขยายต่อส่วนยอดก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละตัดขยายไปเรื่อยๆ ออกแก่มาแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้ พยายามอย่าให้รากหัก ถ้าลื้อๆอยู่แล้วเสียงดังก๊อบมีโอกาสหักสูง เวลารากหักแล้วพืชจะไม่สามารถส่งสารอาหารหรือว่าน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงลำต้นได้หลังจากนั้นต้นไม้ก็จะเฉาแล้วก็ตายนี่เราใส่ถุงไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะทุกคนไม่ลงดินเลยหมกๆไว้แบบนี้ให้มันชื้นๆพอมีเวลาค่อยเอามาปลูก